นะครับไบเกอร์โมแข่งบอลกันนะครับ กับพ่อโจ แล้วก็
หมดแล้ว
กับพ่อ Ratnza นะคะ
หมดแล้ว
อ๋อ ยังไม่หมดค่ะ อ้าว โอ้ย
เฮ้ยลวดเหรอ เอาลวดลวด
อ๋อ ลวดลวด เออเออเอาออกมาไว้ลูก ออกมาไว้ อันตรายมาก
นัว เอา
เอ้ยเอ้ย ใคร
ไปมันไปมัน ไปเลี้ยงโม
นี่ โมกัด กัดไป ไป ได้ไหม โม โมกุลเอ้ย โอ้โห เสียบ
เสียบเสียบไม่เสียบไม่เสียบ
มา ไหน อือหือ อือหือ อือหือ
ให้ก็ได้
มันเสียบเลย
สวัสดีนะทุกคน วันนี้เรามาไลฟ์สดกันนะ
ไม่คน
นี่ ไบเกอร์โมไม่ได้ไลฟ์สดนานเลย
เฮ้ยอะไรกันอะไรกันเฮ้ย น็อกเลยเฮ้ย เขาแสดงว่าโกคือเก้าอี้กับเก้าอี้เหรอ คิดว่าเฉพาะโกน้อย
เฮ้ย
ออกแล้วออกแล้วมา พี่กัสพี่กัสทุ่มมา
ทำไมไม่มีคนดูอ่ะ
ทุ่มไหมทุ่มหรือว่าอะไร ทุ่มเลย โมดูบอลดิอย่ามือดิ เฮ้ยบอลเดี๋ยวบอลคนเดียวคนเดียวซ้อนซ้อน พี่กัสพี่กัส ได้ไปเลย เฮ้ยโดนแย่ง เฮ้ยเฮ้ยพี่ก่อนพี่กัสโอ้ยจะชนกันเองดิ
เลี้ยงเลยลงเลี้ยงลงเลยเลี้ยงลงเลยเลี้ยงลงเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ขึ้นหลัง
เดี๋ยว ไปแล้วพี่กัส ไปไหมไปไหม บอกกินนะ
ลง ไปปักไปเบียดไป ทุ่มทุ่มทุ่มเร็วทุ่มเร็วทุ่มเร็วโมโมเร็ว
โอ้โหโอ้โหบูเว้ย ทีมเราบูเว้ย โอ้พี่กัสสวย
เตะได้
ออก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 
นั่งลงครับลูกนั่งลง
ทุ่มไกลครับทุ่มไกล ไกล
<laughs> สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาดูไบเกอร์โมเล่นแข่งฟุตบอลกับเพื่อนๆกันเด้อ ใช่
บอลบอลบอลบางบอลคือหลัง ไปไม่ได้คือหลัง
<chuckles>
ไลฟ์เมื่อกี้
ส่งหลัง
ใช่ เพิ่งไลฟ์เมื่อกี้เลย โอ้โห
ทีมเราส่งให้กันบ้างดิมองหน้าแล้วส่งบอลกันด้วยดิ เอาเป็นแบ็คไง
เออให้ใครให้ใครให้ฮารัต
โมขบอลโม
เอาโม โมโม ไป
เอาเร็วยิงยิง
ออกแล้วออกล้าง
ถอยมาถอยมาถอยมาลงมาลงมา เออให้เขาเล่น
เฮ้ยเฮ้ย พอรัดไปแล้วให้ใครปิกัด กะออกไหมออกไหม ออกแล้วเหรอ ออกตรงไหน โมโมโมส่งให้ใครเอ้า
แม่ส่งให้หน่อย
โมขึ้นหน้า
เอา อย่าไปโกเลย พี่หาไม่ไหวเลย โอ้พี่หาไม่ไหว
ใครจะเป็นโก โอ้ย ออกไปแล้ว
อ้าวน้ำ
โอ้ no
เอาแก้วน้ำสีฟ้าเติมแก้วให้หน่อยได้ไหม
มา
พี่ไปเอาเลยพี่ไปเอาเลย
ใครทำออกใครทำออก
มานี่มานี่
โมกุลอยู่ทีมไหน
ถอยหลังมาถอยหลังมาบอลไปบอลไป ตามบอล ห้ามละสายตา เอาบอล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  นะบอลไปครับบอลไป เอานี่โอ้ยเร็ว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 
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ไปนี่ขึ้นหน้าเลย
สวัสดีทุกคน วันนี้เรามาเล่นฟุตบอลกันที่สนามโรงเรียนเมืองราชนะคะ เตะมุม ตอม ให้บอสเตะมุมเหรอ
เอาแพ้ออก
ตอมจับออก
ย่าง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อุ้ย
ย่าง
ตอมรับได้คว้างไป
ย่างไงสิก็ดังไปดิ
โอ้เออยี่หาวยี่หาวยี่หาวเยอะ
ยังไปยังไปยังข้างหน้าไป
ไอ้ ไปโมกุลโมกุลยิงโอ้โหออกแล้วค่ะ ออกแล้ว <laughs> ปีกัด
ไปประตู
ยิง
มีประตูแล้วไม่มีสิทธิ์เราแน่ไม่มีประตูสิทธิ์เราแน่
ยิงเข้าไหม อุ้ยออก เอาให้ใครให้ใครให้พ่อรัฐรัศะ รัศะ หาวไปไหน หาว เกือบเกือบ สวัสดีค่ะทุกคน เรามาดูกันนะคะวันนี้ไบเกอร์โมเล่น บอลกันเด้อกับพ่อกับพี่มังกร กับพี่หาวเยอะแยะเลยเดอะแก๊ง เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหพ่อโจ พ่อโจ พ่อโจให้พ่อรัฐพ่อรัฐ เอ้ยเฮ้ยเอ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 ้ยแย่งใครจะชนะเออใครจะได้ โอ้โอ้มาก่อนมาก่อนโอ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้ยเอ้ยโอ้โห บอสยิงออกไปแล้วเตะออกไปแล้ว สวัสดีทุกคนทักทายกันได้นะเม้นกันมาได้ เอ้ย
พ่อก็ถูก
<laughs>
ห้ามไปอยู่ ไปด้วยกัน
โอเคโอเค
พาอยู่ไปด้วยกัน
อ้าวพอโจทุ่ม
พาอยู่ไปด้วย
โจได้ทุ่ม
พา
สวัสดีนะทุกคน
อยู่ไปด้วยกัน
ทักทายกันได้เด้อ วันนี้
นั่งติ่ม
ไบเกอร์โมมาเล่นบอลที่โรงเรียนเมืองราชกันกับเดอะแก๊งนะคะ เออเออ ห้ามยกเท้าใช่ไหม โอเค โอ้โหกัดรับได้
ปีกัด
ครับปิกัดครับ อืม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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย หาวหาว
เดี๋ยวไป
เฮ้ย
ยิงเลยยิงเลย
เฮ้ย
ยิงเลย
โอ้ยออกข้างออกข้าง
ไม่ นะที่บอกว่ายิงให้เต็มข้อเนี่ยมัง หลังเท้า เต็มจะโดนหลังเท้าอย่าไปโดนปลายเท้า
ใส่เดียวเลย
เออ ระยะได้อะส่องเลย วิ่งไปกินน้ำไป
ที่เนี่ยมันเหมือน
ไป เล่นบอลมันก็เหนื่อยอย่างนี้นะฟุตบอลอ่ะ90 นาทีอ่ะมันจะได้หยุดอ่ะ
ชนแก้วไลฟ์สดหรือ
ช่วยช่วยช่วยเร็ว
คนดูเยอะไหม
เพิ่งเคยไลฟ์เพิ่งไลฟ์
โอ
ไม่ได้ไลฟ์นาน
้
ปึ๊บโม
อืมอืม
โมได้เดี๋ยวไม่ออก
ฉันเบื่อเหนื่อยแล้ว
โอ้โห เอ้ยตอมรับได้ โกรับได้ครับโกรับได้นะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดี
วิ่งเนี่ยมันเหนื่อยจ่ายกันเราจ่ายบอลกัน
วันนี้มาดูเล่นบอลกันนะคะไบเกอร์เล่นบอลกันโอ้โหโอ้โหโอ้โห ออกแล้วเอ้ย ออกแล้ว เอามาคุณทุ่ม
ไป
ใครสรุปใครมังกรเหรอมังกรทุ่ม
น้ำ ไปกินน้ำ
อุ้ยอุ้ย อืม อ่ะ ยังไม่ออกใช่ไหมอย่างเงี้ย
น้ำหมดแล้ว
เอาวางไว้ครับ
แม่น้ำหมดแล้วดู
เอาวางไว้ค่ะลูกโอ้โหเก่งมาก มังกรมังกรกระโดดมาแกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ออกแล้ว เฮ้ย ออกข้างหลังไปแล้ว อืมสวัสดีนะทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดู ไบเกอร์โมแข่งฟุตบอลกันเล่นฟุตบอลกันนะคะ น้องออกมามันเป็นเส้นของเขาลูกเราต้องยืนอยู่ตรงข้างนี้
แม่มาช่วยหนู
เออปล่อยเลยข้างหลังอ่ะ
อืมเอ้ยเอ้ยโอ้
ออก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 
ออกแล้ว
โมทุ่มโมทุ่ม ข้ามหัวมา
อืม
เฮ้ย
โอ้ออกแล้ว
แรงไปแรงไป มามาขอมาบังลุงรัฐไว้ มามาบังลุงรัฐดิตามลุงรัฐเลย เออเขาจะส่งลุงรัฐน่ะ เออเออได้ได้ปล่อยเลย ต้อมต้อม
<laughs> โกทางนี้หลับ
ใครยิงเข้าลูกเดียวพักครึ่งแรกใครยิงเข้าลูกเดียวพักครึ่งแรก หมดพลังกันแล้ว ใครยิงเข้าลูกเดียวพักครึ่งแรกเลย ลูกเดียวพักครึ่งแรกเขาเหนื่อยกันไป
13 นาทีแล้วเนี่ย
ลูกเดียวพักครึ่งแรก
15 นาทีไป
15 นาทีพักครึ่งแรก
อีก 2 นาที
อ้าวกบฏกบฏกบฏโอ้โห
เฮ้ย โอ้โห เย้
พักครึ่งแรกพักครึ่งแรก
พักครึ่งแรกเหรอ พักครึ่งแรกกัน พักครึ่งแรกนะคะทุกคน
พักครึ่งแรกเหรอพักไหม ถามคนโดนยิงนำก่อนพักครึ่งแรก
<laughs>
ถามดิ โดนยิงนำพักครึ่งแรกไหม
พักไหมเอาพักหรือไม่พัก นะพัก พักเหรอ
ใช่ครับเด็กครึ่งแรกครับ
โอ้โหเหงื่อออก
ขอบคุณ FC ที่มาดูไบค์กโมและลัสซ่า
อ้าว
ชิคกันวันนี้นะครับ เยี่ยมเลย ขอบคุณมากครับ